มาอยู่ตรงแถวนี้แต่มีแม่ของเสกเข้ามา ทำอยู่นี่ป้าก็เลยว่างๆป้าก็เดินมาจากบ้านนั่นแหละ
อ๋อครับดีแล้วได้อยู่ในวัดหลวงพี่
เนี่ย
ยายถ้าเกิดครูเนี่ยใจกี่ครูเฮ้ย
เสียแล้ว หมดอายุแล้วเขาไล่ออกแล้ว
ได้60นี้ได้เงินเกษียณเยอะแยะ
60ไว้ตั้ง70เฮ้ย
หนูได้เงินเกษียณเยอะแยะ
เยอะที่ไหน จ้ะ แล้วก็มีตัวเงิน
เนี่ย
เนี่ย บายเป็นไง
จ้า จ้าหกแล้วยาย
ข้าวครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว
แล้วไปหลวงปู่สวงกันเมื่อไหร่
คุณปริศนา
ลูกเขา เกี่ยว ให้ทำโรงทานนี้ให้เสร็จ ท่านขยันขยอว่ารีบทำให้เสร็จโรงทาน ขนาดใหญ่ ผู้คนไปมาจะได้อาศัยโรงทานมีข้าวกิน มีน้ำดื่มมีข้าวกินและมีที่หลับที่นอน มีตึกอยู่สี่ ตึก ตึกหนึ่งมีอยู่3 ชั้น
ตอนนี้เราทางวัดเนี่ยเก็บสังขารท่านไว้อยู่
เก็บไว้ตลอดค่ะ ท่านสั่งว่าไม่ให้เผา เก็บให้เก็บไว้อย่างนี้เพื่อลูกหลาน จากต่างประเทศต่างจังหวัดมาก็จะได้กราบท่านเห็นท่านทุกวัน ท่านไม่ได้ไปไหนท่านก็บอกอย่างนี้
เดี๋ยวผมถามพี่จ่าย สังขารท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยใช่ไหมฮะ
ไม่เน่าไม่เปื่อย
ไม่เน่าไม่เปื่อยครับยังอยู่เหมือนเดิมแต่ปกติท่านเคยนอนยังไงก็อยู่อย่างนั้นตั้งแต่วันแรกมา ก็อยู่ตามสภาพเหมือนเดิม
และผมก็ยาวขึ้นด้วย
พบก็ยาวขึ้น สังขารท่านก็อยู่เหมือนเดิม บางคนเขาเคยถามว่าจะให้ละลายไหมจะมีการประชุมเพลิงไหม จะไม่มีครับก็บอกว่าจะไม่มีการประชุมเพลิงจะให้อยู่อย่างนี้เพื่อลูกศิษย์ลูกหา เพื่อจะเข้ามาได้กราบไหว้ตามปกติเหมือนท่านยังอยู่ตามปกตินะครับ ถึงไม่ละลายไปแล้วคือเหมือนท่านบอกว่าถ้าละลายไปแล้วลูกศิษย์ลูกหามาจะไม่เจอก็จะเสียใจ แต่ท่านบอกให้อยู่อย่างนี้ตลอดท่านเคยสั่งไว้ครับ
ถ้าใครไปมาก็จะได้กราบท่านได้เนาะ
กราบท่านได้
ที่จริงแล้วไอ้อย่างวัตถุมงคลของท่านเนี่ยใช่ไหมที่สร้างชื่อเสียงให้ท่านเนี่ยโดยมากจะเป็นอะไรฮะพี่
แล้วแต่พี่ป้อพี่สาวเป็นคนรู้ไว้เรื่องวัตถุมงคลนี่ผมไม่ค่อยได้ศรัทธาทางนี้
บอกไม่ถูกว่ามันเยอะ
มันเยอะกันแล้วแต่คนศรัทธาคนจะชอบวัตถุมงคล แล้วที่ใครจะชอบแบบไหนก็อยู่ที่ความศรัท่ธา
ที เด่นที่สุดก็คือปากกานี่ท่านฝันได้ เทวดามาเข้าฝันว่าต้องทำปากกาอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านก็จารแบบว่าใครเรียนต่อไม่ได้นี่ที่ปากกาเนี่ย
เป็นคาถาติดตัวท่านท่านไม่เผยแพร่ให้ใคร ท่านไป บทนี้ก็ไปด้วยอย่างเงี้ยนะ
แสดงว่าท่านไม่ได้สอนลูกศิษย์ไว้เลยนะคุณพี่เนาะ
บทนี้ท่านไม่ได้สอน
บทนี้ไม่ได้สอนครับบทเขียนปากกาคาถาเขียนปากกาอาจารย์ปากกานี่ท่านไม่ให้ใคร ท่านก็บอกว่ากลัวถือไม่ได้เพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของที่บังตัวให้ได้ ก็เลยท่านบอกไม่บอก คือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เขามาสะเดาะเคราะห์มาทำพิธีต่างๆ ท่านก็สะเดาะเคราะห์ให้บางทีคนโดนของอย่างเงี้ยท่านก็มาถอนของให้ แล้วก็ไม่ว่าโดนคุณไสย ท่านก็มาทำพิธีให้ทำให้ก็หายกันทุกคน อย่างนี้ก็
โอเค พูดชื่อให้ผมก่อนนะ เอาเลย
พูดว่าไง
พูดได้เลย
พูดเรื่องอะไร
แม่พูดชื่อนี่หนึ่งชื่ออะไร
ชื่
อ๋อชื่อแม่ยศ
แม่ยศนะ
ค่ะ
ผมจะได้ไปใส่ตัวหนังสือ
ค่ะ
นะ
อยศ กำลังสง่า
นามสกุล
กำลังสง่า
อะไรนะ
กำลังสง่า
กำลัง
กำลังสง่านะ จะดูดเสียงไปใส่ ไม่เป็นคนที่นี่ไหมครับ
ค่ะ คนที่นี่มาแต่กำเนิด
เจอหลวงปู่ที่อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
อยู่บ้านเดียวกันจ้ะ
กิจกรรมหลวงปู่ตอนที่ท่านตั้งท่านบวชแต่ตอนเป็นเณรหรือเปล่า
ท่านบวชตั้งแต่อายุ18เป็นเณร
เดี๋ยวแม่พูดต่อเล่าเรื่องประมาณนั้นได้ไหมผมจะถามน้อยลงได้ไหม
ต้องถาม
ยายโต
ต้องถามเหรอมันสั้นเลยเด
ต้องถาม
มันจะคำต่อคำไงมันสั้นไปเนอะ เดี๋ยวให้แม่พูดไหนเป็นต่อดีกว่า เอาแนวนี้นะเดี๋ยวผมถามแม่งี้นะเพราะผมจะได้คำยาวว่าหลวงปู่เนี่ยเคยสอนธรรมะให้ลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆนะแม่พูดดิ
อ๋อหลวงปู่เขาสอนธรรมะสอนให้ลูกศิษย์ลูกหา ทุกคนให้ทำดีให้ถือศีลห้า กันทุกคน
ให้ปฏิบัติศีลห้า ถ้าใครปฏิบัติศีลห้าแล้วจะดีอย่างเงี้ยท่านพูดอย่างนี้นะครับ ท่านก็บวชมาตั้งแต่เด็กท่านก็เดินธุดงค์นะครับในจังหวัดสุรินทร์ท่านก็เดินมาตลอดท่านที่เล่าให้ฟังนะ ถึงแม้แกผมก็เป็นแค่ลูกหลานอยู่แถวนี้ ท่านก็เคยบอกว่าถ้าใครถือศีลห้าได้จะดีมาก ห้ามผิดลูกผิดเมียเขาอย่างนี้นะครับคือตามภาษาของโบราณ นะครับ และท่านก็สอน นะครับสอนไอ้ขยันหมั่นเพียรนะครับ อย่าไปทะเลาะเบาะแล้วทะเลาะเบาะแว้งอย่าไปกินเหล้ากินยา นะครับคนเนี้ยท่านก็ให้ปฏิบัติ ที่ท่านบวชเรียนมานะครับ แล้วพี่สาวว่าไง
ไม่ให้ด่า
ไม่ได้
ไม่ให้ด่าคำว่าแม่ เดี๋ยวจะโดนจะถูกแม่ของเราแม่ดินแม่น้ำแม่ลมแม่ไฟแม่
แม่ทั้งห้า
พืชแม่ผักทั้งห้า ไม่ให้ด่าคำว่าแม่
ตอนอย่างท่านปฏิบัติมาตลอดเนี่ยนะฮะแล้วก็ก่อนที่ท่านละสังขารเนี่ยท่านเคยรู้ตัวแล้วท่านบอกว่าไงบ้างครับ
แล้วก็ท่านก็บอกว่า ท่านไม่รู้ตัวหรอกท่านก็เคยสั่งไว้ว่าจะให้สร้างปราสาทนี้ให้เสร็จ ให้ลูกหลานช่วยสร้างปราสาทนี้ให้เสร็จปราสาท
ภาษา
พระแม่ห้าพระองค์ท่านก็บอกอย่างนี้
คติกา ปราสาทคติกามหาพรหม ปราสาทแม่นะครับปราสาทห้าพระองค์นะครับปราสาทแม่ดินน้ำลมไฟอะไรครับนี่แหละ คติกา แล้วท่านก็สอนเนาะสอนบอกว่าช่วยดูแล นะครับสร้างปราสาทให้เสร็จที่ท่านเคยสั่งนะถึงแม้ว่าผมไม่ได้อยู่แต่พี่สาวก็จะอยู่ตลอด นะครับ
ท่านชอบปล่อยงูเหรอฮะ
ท่านปล่อยสัตว์ทุกชนิดค่ะไม่ว่างูกบเขียดทุกสิ่งสัตว์ทุกอย่างท่านชอบปล่อย ให้เด็กนำเอามา ท่านก็ซื้อหมดให้เด็กได้เงินค่า ไปโรงเรียน ไม่ว่าผักปลาทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ซื้อเด็กหมด เขาฝึกให้เด็กมีงาน ได้เงินไปโรงเรียน ทุกวันไป
นี่แหละครับตัวอย่างปราสาทคติกามหาพรหม ที่ท่านเคยอยากได้นักได้หนา
แบบทรงเขมรเนี่ยนะ
ครับครับตรงนี้
อ๋อท่านแบบตอนที่ท่านทำไว้นี่ก็ได้แบบมาแล้ว
ได้แบบมาแล้วอยู่ต้นตั้งแต่นั่งดูนั่งไงตัวชอบ แต่ท่านก็อยู่ไม่ได้
แล้วจะเก็บอะไรอ่ะ
อันนี้ ไปเรื่อยๆเหมือนสรพงษ์
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่
หลวงพ่อโตอ่ะ
พูดทุกคนไหม 962 ไป61ไปจอมทรัพย์ ไปปล่อยปลา
เจอมันทะเลาะกันหรือเปล่า
เดี๋ยวดิดูก่อน
ส่งได้ค่ะ
ทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้แล้วมันออก20ตาวคือ30
เขียนไว้กี่ปื้น
ไปเลยไปเลย
ธูปเทียนดอกไม้ที่กราบหลวงปู่ จะมี เทียนห้าแล้วก็ธูปห้าแล้วก็ ดอกไม้ห้าดอกที่วางซ้อนกันเขาเรียกเป็นว่าเป็นกรวยห้า จะเป็นบูชาหลวงปู่ เพื่อสักการะหลวงปู่ อันนี้ก็จะเป็น แบบเดียวกัน ก็คงไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แล้วเพราะว่าจะเป็นกรวยห้า ธูปห้าเทียนห้าดอกไม้มีห้าก็เรียกว่ากรวยห้า ก็จะเป็นขันห้าเหมือนกันคือบูชาครูบาอาจารย์หลวงปู่ ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ จะเหมือนกัน
ครับแล้วก็อย่างคาถาที่ขอพรหลวงปู่เนี่ยมีอะไรฮะอาจารย์นะ
ขอพรหลวงปู่จะมี นามพะทะจากภากษะนามิติ ถ้าจะเป็นคาถาบทใหญ่ก็จะมีตามหนังสือคือจะเป็นนะโมพุทธายะ จากภากาสะปัจจคะนาเมติ ก็จะมีหลายแบบนะมีทั้งมะอะอุนะโมพุทธายะ มีทั้งถ้าเป็นขอโชคลาภก็จะมีนาเมติปัจจคะ12จบ หรือจะเป็นภาวนานาเมติ12จบก็จะเป็นคาถาอีกอย่างหนึ่งที่ให้โชคให้ลาภได้ ยังไงต่อโยม
แล้วที่คนมากราบไหว้นะอาจารย์โดยมากเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับอะไรครับ
จะขอพรเกี่ยวกับ โชคลาภก็มี หน้าที่การงานค้าขาย แล้วก็จะเป็นให้โรคภัยไข้เจ็บจะหาย เพราะหลวงปู่ท่านจะเน้น ช่วยคน ช่วยดูแลคนแล้วก็คนจะเจ็บไข้ได้ป่วยต่อไปภาคหน้าคนจะมาหาหลวงปู่เยอะ หลวงปู่ท่านจะสอนลูกศิษย์ว่า ให้ดูแลคนช่วยคน อย่าโลภอย่าอยากได้อย่าอยากมี ให้ช่วยคนเยอะๆจะได้บุญ ปู่ว่างั้นแหละ เอาไงโยมต่อ
สถานที่ตรงนี้ฮะทำไมถึงเรียกเป็นทุ่งสุสานฮะ
อ๋อจะเป็นป่าช้าเก่า เป็นป่าช้าตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วหลวงปู่ท่านมาปฏิบัติเลยเห็นว่าตรงนี้จะสร้างที่ได้ที่ปฏิบัติธรรมได้หลวงปู่ก็ท่านก็ มีศรัทธาญาติโยมมาแล้วมาเพื่อสร้าง ได้ท่านจะให้ที่พักสงฆ์ในสำนักสงฆ์ของคนปฏิบัติธรรม เพราะว่าต่อไปภายภาคหน้าหลวงปู่ว่าน้ำจะท่วม พื้นที่จะท่วม แล้วหลวงปู่ท่านก็ให้สร้าง เพื่อคนทุกข์คนยากได้มาพึ่งอาศัย จะมีสำนักที่หรือที่ปฏิบัติธรรมนี่โยมเขาจะมาศรัทธาหลวงปู่เยอะ ได้มาจะมาปฏิบัติ
ตอนหลวงปู่อยู่นี่ท่านสอนพระอาจารย์หรือสอนลูกศิษย์ยังไงบ้างฮะส่วนมากฮะ
ท่านก็เน้นให้ภาวนา รักษาศีล และให้ช่วยเหลือคน คนทุกข์ได้ยาก ให้ช่วยเหลือเพราะว่า คนเรานี่มันเกิดมาไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ทุกข์บางคนก็สุข คนมีทั้งทุกข์ทั้งสุขแล้วก็บางคนก็เดือดร้อนทั้งชีวิต ยังไงต่อโยม
ตอนท่านจากไปเนี่ยท่านได้บอกแล้วก็บอกลูกศิษย์ว่าไงบ้างไหมฮะตอนท่านจากไป
ท่านบอกว่าให้ รักษาศีล และช่วยเหลือคน ท่านบอกว่าให้รักษาศีลช่วยเหลือคนเพราะว่า หลวงปู่อยู่ไม่ได้นาน ให้ช่วยเหลือคนเยอะๆจะมีคนมาให้ช่วยเยอะ
ภาพที่แสดงธรรมะของอาจารย์ฮะภาพไหนเป็นภาพแรกที่อาจารย์จะพออธิบายให้พอสังเกตได้ครับ
ก็เป็นภาพนู้นนะโยม เป็นภาพที่หลวงปู่ท่านแสดงธรรมจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดามาหาหลวงปู่แล้วก็มาถามหลวงปู่ ให้หลวงปู่แสดงธรรมท่านบอกว่าท่านบวชใหม่ บวชไม่ถึง3 วันท่านแสดงไม่ได้ ก็ เทวดาเหล่านั้นก็ให้บอกว่าให้ท่านตั้งนะโม3จบ เมื่อท่านตั้งนะโม3จบเสร็จแล้วก็ให้แสดงธรรมหลวงปู่ท่านก็เลย แสดงธรรมธรรมท่านก็เลยได้ออกมาจากใจท่านท่านก็แสดงจนจบธรรม พอท่านหันมาว่าจะฉันหมากท่านหันกลับไปทีนึงก็ โยมไม่มีแล้ว ก็น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาท่านลงมาโปรดท่าน ให้ท่านตั้งนะโม3จบแล้วท่านก็เทศนาจนจบกันเลย
ครับต่อเลยครับภาพต่อไป
ส่วนภาพที่สองก็จะเป็นภาพหลวงปู่ท่านธุดงค์ไปตามป่าตามเขาลำเนาภัยท่านไปได้ไปพบหลวงปู่ฤาษี ที่หลวงปู่ฤาษีท่านได้ปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ในป่าท่านได้ไปศึกษาธรรมะและศึกษาวิชาคาถาเกี่ยวกับธรรมทั้งหลาย ทั้งสิ้นก็ท่านได้ไปเรียนกับหลวงปู่ฤาษีท่านก็ได้วิชาสิ่งดีมา และท่านได้มาเข้าป่าไปอีกก็จะเป็นภาพที่สามก็จะเป็น หลวงปู่ท่านไป ลงไปที่เขมรท่านได้ไปเที่ยวลำนาป่าลำเนาภัยทั้งหลายแล้วก็จะเจอ ทหารเวียดกง หรือว่าจะเป็นเวียดนามที่ได้มาบุกเขมรก็ จับหลวงปู่แล้วก็ถ่วงน้ำจับหลวงปู่ขังคุกหลวงปู่ท่านก็ไม่เป็นไรส่วนภาพที่สี่ก็ เป็นภาพเกี่ยวกับ ทหารเวียดกง หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรียกคอมมิวนิสต์ จับหลวงปู่ให้ จระเข้กินจระเข้ก็ไม่กิน จับท่านไปถ่วงน้ำน้ำลึกก็ไม่เป็นไร จนยอมก็เลย จนยอมท่านก็เลยทหารเวียดกงก็เลยปล่อยท่าน เพราะว่าท่านบารมีสูงก็เลยปล่อย ส่วนภาพที่ห้า นี่จะเป็นภาพ หลวงปู่ ท่านไป โปรดสัตว์ในป่าจะมีสัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ท่านมาห้อมล้อมท่านดูเพื่อท่าน นั่งวิปัสสนากรรมฐานเพื่อ ดูแลท่านในยามที่ท่านนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนภาพที่ นี่ก็เป็นภาพที่1 2 3 4 5 6อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ไปรบกับเวียดกง พระสมเด็จพระบรมวงศ์ฤทธิ์ท่านได้ ร่วมมือกับหลวงปู่ก็ได้ ขอกู้แผ่นดินคืนก็ได้ไปรบกับ ยวนกับเวียดนาม ก็ได้ชนะ หลวงปู่ได้หาคนถือศีล100 คนแต่หาได้80 คน ก็มาถือศีลถือศีลห้าเคร่งแล้วหลวงปู่ท่านปลุกเสกได้ของดีและท่านก็ไปให้ของคอ แล้วเพื่อไปรบและรบก็รบชนะแล้วท่านก็ได้ ศรัทธาจาก และรักและศรัทธาจากของชาวเขมรทั้งหลายที่นับถือท่านทุกวันนี้ ส่วนภาพนี้จะเป็น ภาพที่หลวงปู่ท่านมาโปรดสัตว์ อาบน้ำมนต์ให้คนที่โดนของโดนคุณไสยทั้งหลายทั้งสิ้น คนที่โดนของโดนคุณไสยนี่จะมากราบหลวงปู่แล้วก็ถือธูปเทียนดอกไม้ขันห้ามาหลวงปู่ช่วยหลวงปู่ก็จะอาบน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ให้ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าเย็น ถ้าใครหายก็ให้มาถือศีลบวช7 วัน 10 วัน 5 วัน บวชพระบวชเณรบวชชีก็แล้วแต่ความศรัทธาส่วนภาพทางโน้นก็จะเป็นภาพที่หลวงปู่ไป อยู่ที่วัดอยู่ทางกัมพูชา ทางกัมพูชาเนี่ยหลวงปู่จะได้สร้างวัดอยู่ทางโน้นก็อีกที่หนึ่ง และทุกวันนี้ท่านก็ได้มาอยู่ที่ สุสานทุ่งมนเพราะว่าลูกศิษย์ท่านไปนิมนต์ท่านมา
โอเค
ชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนจ้า
อ๋อ น่าจะเคยโมแต่เรื่องจำหมู่บ้าน จำได้เป็นบางคนเด้อ
ยี่ชุด
จ้า
บุญน้อยบุญมากก็มีขาวดำแดง บุญมากก็สวยได้เกิดมีเงินมีทองแล้วบุญน้อยก็ได้เกิดเป็นชาวนา ถ้ากรรมมากก็เกิดทุกข์ยาก ถ้ากรรมสาหัสก็ไม่ครบ32 เราพิจารณาสังขารตัวเอง เราเกิดมาไม่เที่ยง บุญเท่ากันแต่เราก็สะสมบุญได้ บุญต่อบุญชาติหน้าพบกันเป็นผล ชยันโตโพธิยามูเลสากยานันนัทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห เจริญพร
ไม้ปูนล้มเลยล้มได้ยังไงมองไปพอก็เดินไปชี้ก็เดินขึ้นมาก็ชี้เลยนะ พอก็มองเอาล้มจริงๆด้วย พระพุทธรูปก็เอียง ก็อยู่อย่างเงี้ยผมไม่ได้สังเกตพอขึ้นมาก็เดินไป ก็เลยบอกเอาที่กุมารผมตั้งไว้แล้วแล้วงวดนี้ให้อะไรมาบอก ถูกเทียบเลย เดี๋ยว ถูก ว่าเก้ารอบ ถูก9 รอบจริงๆ เวลาที่ผมว่ามันลงผมก็ตั้งเก็บ แต่ตอนแรกท่านก็บอกว่าสิ่งนี้ของร่างทรงมาบอกเขาก็อยู่ข้างบนเลย ตาบอกเขาด้วยนะวันที่วันนั้นเวลาเท่านั้นมันเกิดปาฏิหาริย์หลวงปู่ คนที่อยู่ป่าเรากลุ่มที่จะเรียกว่าเก็บทั้งหมด แต่มันข้างบนมันมาจริงๆเหมือนแม่ดู เป็นแบบนี้ทางเชือกทาง บอกตอนบ่ายก็ได้ยินข่าวตอนช่วงก็ได้ลงเรือไป เป็นกุมารร่างทรงอยู่ ที่นี่มีกุมารร่างทรงอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ตรงที่เราจะ บางทีผมอยู่ข้างบนเนี่ยผมไม่รู้อะไรเกิดอะไรอะไรลงไปตรงนั้นครูนั่งอยู่นั่งอยู่ตรงหน้าลงไปเลย อาจารย์เวลาท่านศึกษาตรงนี้ศึกษาเข้า